สำหรับเหรียญรุ่นอุดมทรัพย์ของพระอาจารย์ต้อมนะครับผมเหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี้เรียกได้ว่าเป็น rare item นะครับผม อย่างที่กราบเรียนไปแล้วในตอนต้นนะครับ เนื้อ 2K หรือเนื้อ2กษัตริย์นะครับผมปริมาณการจัดสร้างใน เหรียญเนื้อนี้นะครับผมมีทั้งหมด150เหรียญนะครับผมแล้วก็ได้รับ ความเมตตาจากพระอาจารย์ต้อมหรือเจ้าคุณต้อมนะครับผมลงอักขระ ลายยันต์นะครับผม นี่ฮะ มีอักขระลายยันต์พิเศษนะครับผมที่พระอาจารย์ต้อมได้เมตตาจารลงใน เหรียญนี้นะครับผม เหรียญมีขนาดความกว้างนะครับผม 2.5 เซนติเมตรส่วนสูงจากโค้งด้านล่างจรดโค้งด้านบนนี้จะอยู่ที่ 3.5 เซนรวมกับหูเหรียญนะครับก็จะ อยู่ที่ 4 เซนติเมตรนะครับผม การแกะแบบเหรียญนี้เรียกได้ว่า ได้ช่างฝีมือระดับประเทศนะครับผมก็คือช่างจรัญนะครับผมเห็นไหมฮะ texture ของผิวหนัง ที่ปรากฏบนรูปของพระอาจารย์นะครับผมรอยเหี่ยวย่นต่างๆริ้วรอยต่างๆนะครับผม มีความละเอียดละออเป็นอย่างมากนะครับผม พระอาจารย์ต้อมประทับอยู่ตรงกลางในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์ตัวหนังสือเขียนพระครู ปลัดสุขวัฒน์นะครับผมเดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเป็นพระราชแล้วนะครับผมหรือเป็นท่านเจ้าคุณองค์หนุ่มองค์หนึ่งนะครับผมนี่ฮะ ประภัสสโล ครับมาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังตรงกลางนะครับผมก็จะเป็นอักขระลายยันต์นะครับผมชื่อรุ่นอุดมทรัพย์นะครับผมชั้นต่อมาก็จะเป็นอักขระลายยันต์ ชั้นนอกก็จะเป็นอักขระลายยันต์เหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ เรียกได้ว่าเป็น ยันที่อยู่ในหมวดของที่พระมนหลวงนะครับผมซึ่งเป็นคาถาที่ เรียกได้ว่าเป็นสืบเนื่องมา จากใน พ่อแม่ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าของวัดท่าสะแบงนะครับนี่ฮะตัวหนังสือภาษาไทยเขียนวัดท่าสะแบงนะครับ นี่ฮะพื้นเหรียญเรียบนะครับผม มีเส้นสายฝนนะครับผมซึ่งต่อไปเส้นสายลายเสี้ยนพวกนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์ในการพิจารณาแท้เก๊ต่อไปนะครับผมเพราะว่าเหรียญของพระอาจารย์ต้อมแต่ละรุ่นนะครับล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยมนะครับโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกนี่เรียกได้ว่า มีราคาเป็นหลักแสนเลยทีเดียวนะครับผม นี่ฮะก็จะมีการตอกโค้ดนะครับผมทั้งสองข้างนะครับ นี่เป็นโค้ดตอกทั้งสองข้าง ปริมาณการจัดสร้าง150เหรียญอันนี้จะอยู่ ตอก serial number ไว้107นะครับผม นี่ฮะ มี ตอกเป็นลำดับหมายเลขไว้อย่างชัดเจนนะครับผมขอบเหรียญยกสูงแบบเรียบนะครับเหรียญไม่เจาะห่วงนะครับผมเพื่อนๆดูพื้นของเหรียญนะครับผมจะคล้ายๆกับ รอยกลึงรอยสว่านนะครับผมปรากฏอยู่โดยรอบนะครับ เส้นสายพวกนี้นี่ครับอย่างที่ ทราบกันโดยทั่วไปนะครับเส้นสายฝนพวกนี้นะครับผมรายละเอียดเนี่ยเวลาเหรียญที่มีการถอดแบบพิมพ์นะครับผมจะ ขาดรายละเอียดพวกนี้ไปทำให้เราสามารถพิจารณาความแท้เก๊ได้บางคนบอกว่าเอ๊ะพระใหม่เนี่ยมันจะมีของปลอมได้ยังไงนะครับแต่ว่าที่ผ่านมาในปัจจุบันนี้พระใหม่ๆนะครับผมไม่ใช่พระที่มีราคาถูกนะครับเป็นพระที่ มีความนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าหรือพระใหม่ก็ตามถ้าได้รับความนิยมนี้ของเก๊มีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราการพิจารณาเรื่อง เล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับผมก็ จะเป็นประโยชน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระเก่าหรือพระใหม่นะครับมาดูการตัด เส้นขอบเหรียญนะครับ เหรียญค่อนข้างจะหนาครับผมวัดดูนี้ประมาณ มิลกว่าๆเลยนะครับผม นี่ฮะดู ตัวตัดขอบเหรียญพวกนี้นะครับผมเอาเหรียญในรุ่นเดียวกันนะครับผมมาเทียบนะครับร่อง ตัวตัดพวกนี้นะครับผมก็จะตรงกันนะครับ บางคลิปบาง เซียนนะครับบางคนบอกว่าตัวตัด ไม่ ได้มีความสำคัญนะครับบาง ตัวตัดนี่มีถึง 2-3 ตัวบางทีจะมาเทียบเนี่ยทำให้ มันไม่ตรงกัน ทำให้พลาดของแท้ไปนะครับผมแต่ว่า ความสำคัญก็ยังมีอยู่ดีนะครับผมในปัจจุบันนี้ตัวตัดหรือ ที่เรียกว่าตะไคร้นะครับผมที่เป็นรูปเหรียญนะครับที่เวลาเหรียญได้ปั๊มแล้วก็จะมีปีกเหรียญนะครับผมก็จะถูกกระแทกทะลุรูตรงนี้ไปแล้วก็ทำให้ตัดขาดออกมาเป็นรูปเหรียญแบบตัดชิดแบบนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่ามีความคมนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญใน แต่ละรุ่นนะครับผมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าอาจารย์ในปัจจุบันนี้ก็เรียกได้ว่ามีตัวตัดไม่กี่ตัวหรอกครับผม ส่วนมากก็ประมาณตัวเดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้น ตัวตัดด้านข้างรอยครูดต่างๆนะครับผมพวกนี้ก็ในเหรียญแบบเดียวกันนี้เพื่อนๆพี่ๆถ้าได้เหรียญซ้ำกันมาใน รูปแบบเหรียญเดียวกันลองมาเทียบกันดูนะครับผมว่าร่อง ตัวตัดนะครับผมเป็นร่องรอยตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับผม ก็ เนื้อนี้จริงๆแล้วผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่มีเหรียญที่มีอักขระลายจารที่เป็นลายมือของ พระอาจารย์ต้อมที่ลงเหล็กจารไว้ในเหรียญนะครับเหรียญนี้มีลงเหล็กจารนะครับผมก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ พิจารณาศึกษาร่วมกันนะครับผมถึงลายมือของพระอาจารย์นะครับผม นี่ฮะเป็น ตัวเล็กๆเลยนะครับ เดี๋ยวได้เหรียญในเนื้ออื่นแบบอื่นๆนะครับผมของพระอาจารย์ต้อมก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ พิจารณาอีกนะครับผม ในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ